คุณรู้ไหมครับ คนที่รวยอย่างธนินท์เจียรวนนท์นะฮะไม่ได้เริ่มจากเก่งกว่าคนอื่นนะฮะแต่เริ่มจากกล้าที่จะผิดคุณธนินท์เจียรวนนท์เนี่ยเคยพูดไว้ว่าความผิดพลาดคือครูที่ดีที่สุดของชีวิตฟังดูง่ายนะครับแต่จริงๆมันโคตรจริงเลยเพราะคนส่วนใหญ่กลัวพลาดเลยไม่กล้าลองไม่กล้าเริ่มไม่กล้าเปลี่ยนแต่รู้ไหมครับคนที่สำเร็จจริงเนี่ยเขาเริ่มจากกล้าก่อนเก่งเสมอเขากล้าทำผิดเพื่อให้ได้รู้ว่าอะไรถูกกล้าเจ็บนะเพื่อให้ได้รู้ว่าต้องแข็งแรงขึ้นตรงไหนกล้าล้มเพื่อได้ลุกแบบมีบทเรียนติดมือกลับมาคุณธนินท์เริ่มจากศูนย์ไม่ได้เรียนจบในสถาบันชั้นสูงของโลกนะแต่เรียนจากโลกจริงนะทุกวันนะเรียนจากคนเรียนจากปัญหาเรียนจากความพังที่คนอื่นกลัวจะเจอเขาบอกว่าคนเราต้องรู้มากกว่าแค่หน้าที่ตัวเองถ้าคุณเป็นพนักงานก็อย่ารู้แค่งานตัวเองให้รู้ทั้งภาพรวมของบริษัทเพราะวันหนึ่งคุณอาจไม่ได้เป็นแค่ลูกจ้างคุณอาจเป็นเจ้าของกิจการของตัวเองเพราะฉะนั้นอย่ากลัวผิดครับเพราะความผิดพลาดมันไม่ฆ่าคุณหรอกแต่มันปั้นคุณให้แกร่งขึ้นเริ่มจากกล้าแล้วความเก่งจะตามมาเองอย่ากลัวผิดกลัวอย่างเดียวที่ควรกลัวก็คือกลัวไม่ได้เริ่มนะถ้าชอบคลิปนี้นะช่วยพิมพ์หนึ่งแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆของท่านด้วยครับ